สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet กันนะครับ ซึ่งสำหรับแอปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนเงินมาอีกแล้วนะครับ ก็ยอดล่าสุดที่ผมทำการถอนเนี่ยจะเป็นยอดเงินจำนวน 300 บาทนะครับ ผมทำการถอนเงินวันที่ 12 นะครับ เดือนมิถุนายนเนาะ ยอดตรงนี้ก็เข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่สนใจอยากจะหาเงินฟรีแบบนี้นะครับ ก็ให้รับชมคลิปนี้ให้จบเนาะ เป็นแอปฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับแอปนี้ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า TapCoin นะครับ เป็นแอปแนวทำภารกิจนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยสามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเติมเงินมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยสำหรับแอปนี้นะครับ ไม่ต้องลงทุนสามารถเล่นได้ฟรี 100% เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดตามไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดนะครับ เพื่อรับเหรียญฟรีกันด้วยนะครับ ในส่วนของการกรอกโค้ดนะ ให้เพื่อนทำการกดไปที่เมนูที่เขียนว่าฉันตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดไปที่เมนูที่เขียนว่ากรอกรหัสเชิญนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของโค้ดผมก็ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะกรอกตามนี้ก็ได้นะ นี่ตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญฟรีกันไปเนาะ โดยการกรอกโค้ดตรงนี้นะครับ สามารถทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครที่สมัครใหม่ก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของการหาเงินจากแอป TapCoin นะครับ ว่าแอปนี้เราสามารถหาเงินได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นช่องทางการทำภารกิจของทางตัวแอปนะครับ ซึ่งภารกิจที่เขามีมาให้ทำเนี่ยก็จะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานนั่นเองนะครับ โดยนี่แต่ละอันก็จะได้รับเหรียญที่ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำผมแนะนำให้เลือกทำอันที่มันเป็นระดับง่ายนะครับ นี่ที่มันจะเป็นสีเขียวๆเนาะ อันไหนที่เป็นสีแดงหรือสีส้มเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันทำผ่านค่อนข้างยากนะครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นแอปที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะทำผ่านง่าย แล้วก็แต้มจะเข้าเร็วนะครับ นี่อย่างสมมุติผมจะทำ AIA Live นะครับ ผมก็กดเข้ามา เราก็กดเข้ามาดูรายละเอียดก่อนเนาะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับแอปนี้เขาก็ให้เราทำการติดตั้งแอปนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ใช้แอปติดต่อกันเป็นเวลา 3 นาทีขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเริ่มรับภารกิจได้เลยนะครับ การทำภารกิจหาเงินจากแอปนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปมาใช้งาน 3 นาที 5 นาที แค่นั้นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เพื่อนๆเห็นด้านบนที่เขียนว่าวงล้อแห่งโชคไหม ให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวงล้อตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาหมุนกันด้วยนะครับ มันสามารถที่จะหมุนได้ฟรีวันละ 15 ครั้งนะครับ นี่การหมุนครบ 5 ครั้ง 12 ครั้ง 20 ครั้งก็จะได้รับกล่องหีบด้านล่างด้วยนะครับ นี่เห็นไหม การหมุนแต่ละครั้งเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญคอยประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็กดดูโฆษณาไปเนาะ ก็จะได้เหรียญเพิ่มอีก 4 เท่าประมาณนี้นะครับสำหรับหมวดอันนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหมวดอื่นกันนะครับ หมวดเกมตรงนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกโฆษณานะครับ ก็หมวดนี้สามารถที่จะข้ามไปได้เลยนะครับ ถามว่ามันได้เหรียญไหมมันก็ได้นะ แต่บางทีโฆษณามันจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมวดกิจกรรมกันต่อนะครับ สำหรับหมวดกิจกรรมนะครับ ให้เพื่อนๆมาทำการกดล็อกอินตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นการรับในส่วนของเหรียญฟรีนะครับ ซึ่งการล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับ 500 coin ฟรีทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆมากดกันไว้ด้วย แล้วก็เขาจะมีภารกิจรายวันให้เราทำนะครับ ภารกิจก็จะได้เหรียญเป็นโบนัสให้ด้วยนะ ก็จะมีพวกการเล่นเกมหมุนวงล้อนะครับ เข้าร่วมกลุ่ม Facebook แล้วก็ชวนเพื่อนนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการชวนเพื่อนกัน การชวนเพื่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยถือว่าจ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับการชวนเพื่อนแบบปกตินะครับ เราจะได้รับเงินตามนี้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไปเชิญเพื่อนมากกว่า 10 คนเนี่ยสามารถมาสมัครเป็นมงกุฎทางด้านขวาตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเขาจะจ่ายเงินให้เรามากขึ้นนั่นเองนะครับ ในการเชิญเพื่อนแต่ละครั้งเนาะเนี่ยเห็นไหมอ่านด้านล่างได้เลยนะครับ เชิญเพื่อนมากกว่า 10 คนเนี่ยสามารถที่จะกดตรงคำว่าเข้าร่วมตรงนี้ได้นะครับ เพื่อสมัครเป็นเหมือนโปรโมเตอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ใครที่จะเชิญก็สามารถคัดลอกลิงก์หรือว่านำรหัสเชิญไปเชิญได้นะครับ นี่เห็นไหมการเชิญเพื่อนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ได้เงินสูงสุดอยู่ที่ 51 บาทต่อ 1 คนเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับแอป TapCoin นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งผ่านมารับชมคลิปนี้แล้วยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นแอปฟรีไม่ต้องลงทุนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ